<coughs> ผสม อันนี้ตัวแม่ครับเนี่ยตัวแม่แบบนี้ อันนี้ตัวผู้เขาจับเสื่องกันนะ จับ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 มีแห้งจุบอ้าได้ลูกจะนั้นก็ได้ลูกจับจับจับ มันใช่ยากคือมักกะลุยนี่นะครับผมยาววันลาดออกมา เอาวัน ผสมต้นไม้มือนี่จับจับจับสลาลา สวัสดีครับผม สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ นะครับ มานำเสนอ เอาต้นไม้เสื่องกันครับผม เอาต้นไม้มาเสื่องกันนะครับ ว่าภาษาบ้านนอกผสมเกสร ผสมเกสรมันครับผม เอาตัวผู้ตัวแม่มาเสื่องกันนะครับ <coughs> เอาตัวผู้ตัวแม่มาเสื่องกันนะครับผสมเกสร เดี๋ยวจะได้ผมคอ ลิใบมันออกกันครับสักครู่นี่ครับแล้วแล้วเมื่อกี้นี่ ลิมันไอออกแล้วเอาตัวผู้กับตัวแม่มัน ซบใส่กันจับใส่กันโอ้ย เคยจับแต่ของคนใส่กันวันนี้มาจับของต้นไม้ใส่กัน พักเนาะว่าพักซะ จับของพักใส่กันเจ็บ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  เจ็บเจ็บมันสิได้ลูกมันสิงามครับว่า อันนี้ตัวผู้ เกสรตัวแม่อันนี้ เกสรตัวแม่อันนี้เกสรตัวผู้ มันจะเป็นหมากหมากกล้วยออกมานะครับเนี่ย เป็นหมากกล้วยออกมาก็แย่ใส่เนี่ย เจ็บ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 เขาจับแย่ใส่เจ็บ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  มันจะเป็นหมากหน่วยยาวๆออกมานี่แล้ว นะครับ มันสิยาวออกมาเป็นหมากกล้วยแบบนี้แล้วเนี่ย แล้วปากของผมพอแล้วเนี่ยครับเก้านิ้วแล้วเนี่ย โอ้ ก็เด็ดเอาเลยครับเนี่ย ตับ เกสร ตัวแม่เนี่ยจะเอาไปผสมตัวผู้ นะครับลิใบมันจะคู่กับลิใบมันจะคู่